สวัสดีค่ะคุณจิตทวี
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกมลแถมแก้วนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สาม ของวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะได้รับมอบหมายให้มาดูแลคุณจิตทวีนะคะ
ค่ะ
หากคุณจิตทวีมีเรื่องที่ไม่สบายใจสามารถบอกดิฉันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ ดิฉันจะเก็บไว้เป็นความลับ คุณจิตทวีอนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
การแปลผล รูปร่างหน้าตา รูปร่างสมส่วน ผิวขาว มีผมสีดำ การแต่งกาย แต่งกายด้วยการสวมชุดของโรงพยาบาล สีหน้าที่แสดงออก สีหน้าแววตาที่เศร้า ไม่ยิ้ม หน้าเป็นกังวลตลอดเวลา ท่าทางการเคลื่อนไหว นั่งนิ่งเฉยขณะมีการสนทนา มีการเคลื่อนไหวช้า ระดับสติปัญญา รู้ตัวดี การสบตา สบตากับพยาบาลบ้างบางครั้ง หรือบางครั้งนั่งเหม่อลอยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ความผิดปกติในการทำงานของกล้ามเนื้อ มือประสานกันตลอดเวลา บางครั้งพูดวกไปวนมา มีการเคลื่อนไหวช้า